ซอสกะเพราที่เราตักออกจากขวดเตรียมไว้ผัดค่ะ มาค่ะแซ่บๆด้วยกันตักใส่ถ้วยเรียบร้อยแล้วนะคะ ลืมกดอัดคลิปค่ะ ดูย้อนหลังกันแล้วกันค่ะ นี่ ถ่าย เปิดเสร็จแล้วลืมกดถ่ายค่ะ เป็นยังไงคะ ไปค่ะไปดูตอนผัดกันเลยใส่ตู้เย็นไว้เหมือนเดิมค่ะ นี่ถ้วยนี้ป้าอ้อเตรียมไว้ผัดค่ะ ช้อนโต๊ะหนึ่ง ตักน้ำมันใส่ สักช้อนหนึ่ง ซอสกะเพราที่เราตักออกจากขวดเตรียมไว้ผัดค่ะ ไปค่ะไปรวนเนื้อไก่กัน รวนเนื้อสุกแล้วเรามาปรุงกันค่ะใส่ซอส หอยนางรมลงไปเลยค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ ผงปรุงรสค่ะ น้ำตาลจ้า ชอบหวานไม่หวาน แล้วแต่ชอบเลยนะคะ รวนเนื้อแล้วปรุงรสไว้เลยค่ะ ผัดเนื้อให้สุกค่ะ ชิมรสดูหน่อย เพิ่มน้ำปลาเลย เพิ่มน้ำปลาลงไปค่ะ ปรุงไปเลยค่ะเพราะซอสเราไม่ได้ปรุงไว้ล่วงหน้าเป็นซอส สูตรที่ไม่ปรุงค่ะเพราะมันเก็บได้นาน อร่อยแล้วค่ะ ใส่ซอสกะเพราลงไปเลยค่ะ ป้าอ้อผัดกระทะใหญ่ ถ้าใส่ซอสเยอะจะเผ็ดไป ป้าอ้อจะเอาใบกะเพราที่แช่แข็งไว้มาใส่เพิ่มนะคะ กะเพราเรามีเยอะค่ะ เก็บไว้เยอะเลย ปลูกเอง ชิมอีกรอบสิ อร่อยค่ะ เผ็ดไม่มาก นี่ป้าอ้อมีกะเพราแช่แข็งไว้ค่ะ ทำเป็นชั้นๆไว้แบบนี้เลยนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ ผัดต่ออีกสักแป๊บก็สุกแล้ว นี่ใส่ใบสดไปด้วย จะได้เพิ่มความหอม ได้แล้วจ้า ผัดกะเพราไก่ รีวิวซอส ตั้งแต่เดือนกรกฎาคม ปิดเตาเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดกะเพราไก่ กะเพราจากสวนเรา แปรรูปไว้ ทำเป็นซอสกะเพราเก็บไว้ใช้นานๆ มาค่ะ แซ่บๆด้วยกัน กะเพราไก่ไข่ดาว นั่นแน่อย่าลืมกด Subscribe ให้ป้านะคะ สวัสดีค่ะ